EcocomShop จำหน่ายอุปกรณ์ระบบโทรศัพท์และอุปกรณ์ระบบ call center ครบวงจร
สวัสดีค่ะ EcocomShop ค่ะ วันนี้เราจะมา present ชุดหูฟัง Call Center ทำไมเราจะต้องมีชุดหูฟัง Call Center นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ การที่เราเนี่ยคุยกับลูกค้าเป็นเวลานานๆเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องมีชุดหูฟัง Call Center เพื่อความนุ่มสบายและความสะดวกสบายในการใช้งาน อย่างที่ 2 คุณภาพเสียง ความชัดเจนของเสียงก็จะต้องมาด้วยนะคะ และอย่างที่ 3 ค่ะ ในช่วงเวลาที่เราทำงานเนี่ยเราจะต้องมีการคีย์คอมพิวเตอร์ จะต้องมีการคีย์โน้ตบุ๊กไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นชุดหูฟัง call center เนี่ยจะทำให้เราสามารถทำงานอย่างอื่นได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น และอันดับสุดท้าย อุปกรณ์ชุดหูฟังของเราจะต้องต่อกับอุปกรณ์อย่างอื่นได้อย่างราบรื่นด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูชุดหูฟังแบบหูเดี่ยวกันก่อนนะคะ ชุดหูฟังแบบหูเดี่ยวในกล่องนี่กล่องแบบนี้ค่ะ กล่องเขาจะให้มา 2 อย่างก็คือ ชุดหูฟัง 1 ชุด แล้วก็ ฟองน้ำ1ชุดสำหรับเป็นอะไหล่เวลาที่เราจะเปลี่ยนสำหรับสาวๆหลายๆคนทารองพื้นอาจจะรองพื้นติดหรือไม่ก็ ฟองน้ำอาจจะชำรุดก็เปลี่ยนได้ค่ะ มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เขาใช้ทำชุดอุปกรณ์แบบหูฟังแบบเดี่ยวนะคะ อันดับแรกเลยตรงนี้ค่ะบริเวณนี้เป็นฟองน้ำนะคะ สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยนุ่มสบายเวลาการทำงาน เวลาใช้งานเนี่ยเราจะนุ่มสบายมาก และต่อมาก็คือตรงนี้ค่ะ เป็นก้านเหล็กแบบบาง ก้านเหล็กแบบบาง แต่ว่าเห็นเขาบางๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แข็งแรงและทนทานค่ะ สามารถที่จะงอเข้างอออกได้อย่างสบายเลย และปรับดึงเข้าดึงออก ปรับให้เข้ากับสรีระของเรา นี่ ถ้า ใส่อย่างนี้นะคะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะอยู่บริเวณที่เราใส่ นี่เราก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้สะดวกสบายมากขึ้นมาต่อกันที่บริเวณนี้ค่ะ เห็นว่าเป็นพลาสติกใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เป็นพลาสติกแบบที่ทำมาจากวัสดุแบบดีมากๆ นี่ค่ะ สามารถที่จะงอได้งอเข้างอออกได้ มีความยืดหยุ่นสูง ต่อมาก็จะเป็นไมโครโฟน ขอ บอกก่อนเลยว่าตรงนี้ไมโครโฟนตรงนี้นะคะทำมาจากก้านเหล็กค่ะ ก้านเหล็กแบบสามารถที่จะงอเข้างอออกได้ และที่สำคัญไมโครโฟนนะคะ ปรับได้ 360 องศา สะดวกและง่ายต่อการทำงานมาก เวลาเราใส่เข้าไปนี่ใส่เข้าไปนะคะ ไมโครโฟนเนี่ยสามารถปรับให้เข้ากับ ริมฝีปากของเรา นี่สะดวกกับการใช้งานมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ชุดหูฟังแบบหูคู่ค่ะ ชุดหูฟังแบบหูคู่นะคะ มาดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ จะมีฟองน้ำทั้งสองข้างนะคะ เราสามารถที่จะสวมใส่เข้าไปแล้วมีความนุ่มและความสะดวกสบายในการใช้งาน นี่ค่ะ โครงเหล็กบริเวณศีรษะนะคะ มีความยืดหยุ่น สามารถปรับระดับได้ ต่อมาก็จะเป็นไมโครโฟนค่ะ ไมโครโฟนสามารถปรับได้ 360 องศา ก้านไมโครโฟนนะคะ เป็นแบบก้านเหล็กค่ะ สามารถที่จะงอเข้างอออกได้ ปรับให้ตรงกับ เสียงพูดของเราได้ค่ะ และระบบไมโครโฟนตัวไมค์นะคะ เป็นแบบ noise cancelling สามารถตัดเสียงรบกวนได้ดีค่ะ หูฟังแบบหูเดี่ยวนะคะ เหมาะกับ call center ค่ะ ที่มีการฟังเสียงสภาพแวดล้อมเพื่อประกอบการทำงานนะคะ และหูฟังแบบหูคู่ค่ะ เหมาะกับ call center ที่จะต้องโฟกัสกับลูกค้าค่ะ การเชื่อมต่ออุปกรณ์ก็จะเชื่อมต่อได้ทั้ง IP phone และคอมพิวเตอร์รวมไปถึงโน้ตบุ๊กนะคะ ชุดหูฟัง Call Center รุ่น VT1000 ช่วยให้การทำงานของคุณมีประสิทธิภาพในราคาย่อมเยา
สอบถามรายละเอียดสินค้าได้ทางเว็บไซต์ www.ecocomshop.net หรือโทร 0632696351 และ 0632696364